สวัสดีครับวันนี้ตะลอนตามรอยการ์ตูนนะครับเรามาถึงเกียวโต เป็นที่ตั้งของ Manga museum นะครับเป็นสถานที่หนึ่งที่คนที่ชื่นชอบการ์ตูนนะครับถ้าเกิดมาถึงเกียวโตแล้วควรจะแวะมาอย่างยิ่งมาซึมซับบรรยากาศของคนที่ชอบการ์ตูนด้วยกันนะฮะ ที่นี่คือ Manga museum นะครับเป็นบรรยากาศที่สุดยอดมากๆครับ คือ จริงๆแล้วเขาห้ามเข้าไปถ่ายข้างในนะเราก็ถ่ายได้ข้างนอกนะครับ บรรยากาศแบบสุดยอดฮะบรรยากาศแบบ ประมาณว่า คนที่บ้าการ์ตูนทั้งหลายนะครับมาเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวไปดูทางด้านนู้นนะฮะมีแบบแต่งแบบคอสเพลย์แล้วก็มาถ่ายรูปสวยๆเต็มไปหมดเลยครับ
Kyoto International Manga Museum ที่นี่เดิมเป็นโรงเรียนประถมเก่านะครับ ทางเมืองเกียวโตกับทางมหาวิทยาลัยศิลปะเซกะ ร่วมกันก่อตั้งขึ้นในปี 2006 นะฮะ เปิดทำการในเดือนพฤศจิกายน ตัวตึกมีขนาด 3 ชั้น แล้วก็มีชั้นใต้ดินด้วย ที่นี่เนี่ยนอกจากการเป็นคลังหนังสือการ์ตูนแล้วยังเป็นพื้นที่ในการจัดนิทรรศการชั่วคราวในรูปแบบต่างๆ มากมาย และตั้งแต่ปี 2006 จนถึงปัจจุบันก็มีการรวบรวมการ์ตูนจากแหล่งหลายหลากจากที่มานะครับ รวบรวมการ์ตูนหายากและการ์ตูนเก่าๆในสมัยก่อน ไว้ที่นี่เยอะมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชื่นชอบการ์ตูนควรที่จะแวะมานะครับ แถมตรงสนามหญ้าเดี๋ยวนี้ก็เปิดให้เป็นพื้นที่ที่เข้าไปแล้วก็มานั่งเล่นนอนเล่นอ่านหนังสือได้นะครับ มีนิทรรศการมีงานอยู่ตลอด น่าติดตามมากครับ